ตอนที่52ออกตามหาสมุนไพรห้าสีหลิงเฉินจำเป็นต้องหาสมุนไพรห้าสีมาให้ได้เพื่อใช้ในการหลอมยาจื่อสู้ขึ้นมาแต่ว่าการหลอมยาเม็ดวิญญาณจื่อสู้ขึ้นมามันต้องใช้สมุนไพรห้าสีที่ยังเปล่งแสงอยู่เท่านั้น สมุนไพรห้าสีคือสมุนไพรที่ใบของมันจะเปล่งประกายแสงห้าสีออกมาตลอดเวลาแต่เมื่อใดที่ใบของพวกมันถูกดึงออกมาจากลำต้นเมื่อผ่านไปสองชั่วยามใบของมันจะหมดแสงทันที คุณค่าของสมุนไพรห้าสีตอนเปล่งประกายแสงห้าสีมันมีค่ามากสามารถนำไปปรุงยาได้หลายอย่างแต่ถ้ามันหมดแสงในตัวแล้วคุณค่าของมันก็เปรียบดังต้นหญ้าไร้ค่า การที่หลิงเฉินจะนำสมุนไพรห้าสีกลับมาหลอมยาหลิงเฉินจะต้องนำพวกมันมาทั้งต้นโดยไม่ปล่อยให้มันตายมันเป็นเรื่องที่ถือว่ายากเย็นอย่างหนึ่งหลังจากที่หลิงเฉินตัดสินใจได้ว่าเขาจะออกไปหาสมุนไพรห้าสี เขาก็รีบมุ่งตรงตามหลังหวังเซียนที่เพิ่งจะกลับไปทันทีแต่เขานั้นไม่ได้ไปหาหวังเซียนแต่อย่างใดแต่หลิงเฉินไปซื้อม้าจากคอกม้าภายในเมืองชิงลู่ต่างหากเขาต้องมีพาหนะในการเดินทางก่อนเป็นอย่างแรก และเมื่อได้ม้ากลับมาภายในมื้อเย็นที่โต๊ะอาหารมี6ชีวิตนั่งล้อมรอบหลิงเฉินก็ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องการออกตามหาสมุนไพรห้าสีกับครอบครัวเยี่ยและพี่น้องลูกภายในโต๊ะอาหารค่ำว่าอย่างไรนะเจ้าคะ นางเยี่ยเอ่ยออกมาด้วยความตระหนกเมื่อได้ยินว่านายน้อยของตนเองจะออกเดินทางไปสักพักข้าจะออกไปตามหาสมุนไพรห้าสีนะขอรับหลิงเฉินตอบกลับไปอย่างเรียบเฉยพรุ่งนี้เลยหรือเจ้าคะ นางเยี่ยเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงนายน้อยหลิงดีกับครอบครัวของนางเป็นอย่างมากจะหานายที่ดีเช่นนี้ได้ที่ใดและถึงแม้นายน้อยหลิงจะเป็นผู้ฝึกตนแต่เขาก็ยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มอายุ16ปีเท่านั้น ออกไปท่องใต้ล่าคนเดียวจะไม่ให้เป็นห่วงได้เยี่ยงไร ใช่แล้วขอรับข้าต้องไปพรุ่งนี้เลยอย่างไรข้าก็ต้องรบกวนพวกท่านทั้งสองดูแลลู่หมิงและลู่หนิงแทนข้าด้วยนะขอรับเพราะว่าการไปในครั้งนี้ไม่รู้ว่าข้าจะต้องใช้เวลานานขนาดไหนถึงจะหาสมุนไพรห้าสีพบ หลิงเฉินกล่าวออกมาพลางกับใช้ตะเกียบตักอาหารเข้าปากไม่ไปไม่ได้หรือเจ้าคะนางเยี่ยถามอีกครั้งแต่หลิงเฉินก็ส่ายหัวตอบกลับไปทันทีไม่ได้ถ้าข้าไม่สามารถหามันมาได้ข้าคงจะแย่ มันหนักหนาขนาดนั้นเลยหรือเจ้าคะ หลิงเฉินทำเพียงยกยิ้มตอบกลับนางเยี่ยไปถ้าเขาไม่สามารถได้ยาเม็ดวิญญาณจื่อสู้มา และเขายังขัดเกล่าพลังวิญญาณไปให้สูงกว่าระดับนี้ ระยะเวลาในการใช้พลังวิญญาณของเขาก็จะยิ่งลดน้อยลง เพราะร่างกายมันรับภาระไม่ไหวทันใดนั้นเองเสียงของลู่หมิงก็ได้ดังขึ้นมา ให้ข้าไปด้วยนะขอรับท่านพี่ใหญ่ เด็กน้อยวัย8 ปีแสดงแววตาที่มุ่งมั่นออกมาอย่างเต็มเปี่ยม หลิงเฉินส่ายหน้าตอบปฏิเสธกลับไปพร้อมกับกล่าวว่า มันอันตรายเกินไปสำหรับเจ้าลำพังตัวข้าเองยังจะพอดูแลตัวเองได้แต่ถ้าจะมาให้ห่วงหน้าพะวงหลังข้าคงจะทำไม่ได้ไม่ได้ยินคำตอบนั้นใบหน้าของเด็กน้อยวัย8 ปีก็เต็มไปด้วยความสลด หลิงเฉินก็ยิ้มดีใจที่เห็นทุกคนเป็นห่วงเขาเช่นนี้ ขณะนั้นเองหลิงเฉินก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่กำลังดึงชายเสื้อของเขาอยู่ หลิงเฉินกวาดสายตามองไปหาเจ้าของมือเล็กๆนั้น ลู่หนิงกำลังใช้มือเล็กๆของตนเองดึงชายเสื้อของเขาอยู่ยังไม่ปล่อยมือ มีอันใดลู่หนิง หลิงเฉินถามด้วยความสงสัย ทันใดนั้นเองเด็กน้อยลู่หนิงก็ใช้แววตาที่เศร้าหมองของตนจ้องมาที่พี่ใหญ่ที่กำลังจะออกเดินทาง กลับมาเร็วๆนะเจ้าค่ะท่านพี่ใหญ่ ลู่หนิงกล่าวออกมาด้วยท่าทางน่ารักน่าเอ็นดู เมื่อหลิงเฉินเห็นก็ให้เอ็นดูนักเขายื่นมือของตนเองไปสัมผัสที่ผมของลู่หนิงก่อนจะออกแรงลูบอย่างเบาๆอย่างอ่อนโยน เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่จะรีบกลับมา หลิงเฉินเอ่ยพลางแสดงรอยยิ้มที่มีความสุข หลังจากนั้นหลิงเฉินก็จัดการเรื่องทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนทันทีเพราะว่ายามรุ่งขึ้นเขาจะออกเดินทางไปจากคฤหาสน์หลังนี้ ตอนเช้าหลิงเฉินก็ได้ขี่ม้าออกไปทันทีโดยมีครอบครัวเยี่ยและพี่น้องลู่มาคอยส่ง โดยนางเยี่ยนั้นเตรียมอาหารจำนวนหนึ่งให้กับหลิงเฉินติดตัวไปด้วย ม้าสีน้ำตาลที่บนหลังของมันมีเด็กหนุ่มวัย16 ปีที่สวมใส่อาภรณ์สีดำทมิฬนั่งอยู่ ได้ออกวิ่งจากคฤหาสน์หลังใหญ่มุ่งตรงเข้าไปภายในป่า หลิงเฉินไม่ค่อยจะเป็นห่วงคนที่คฤหาสน์กลางน้ำสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขานั้นได้กางเขตแดนของอักขระเอาไว้แล้วและยังมีปลามังกรเจ็ดสีที่เป็นสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีดำคอยดูแลอยู่ด้วย การจะต่อกรกับสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีดำผู้ฝึกตนจะต้องมีระดับพลังวิญญาณอยู่ถึงขั้นบรรลุชะตาขึ้นไปแล้ว ในบริเวณเมืองชิงลู่ไม่มีผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับบรรลุชะตาเช่นเขาอีกแล้วเลยไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวว่าคฤหาสน์ของเขาจะเป็นอันตราย ห่างออกไปตรงบริเวณชายแดนแคว้นหมิงและแคว้นหลิวกองทัพของทั้งสองแคว้นที่มีทหารร่วมแสนนายกำลังตั้งแถวรอการเข้าปะทะกันอยู่ตรงกลางสมรภูมิวันนี้จะเป็นวันชี้ชะตาของสงครามในครั้งนี้ หมิงเหอหลิงที่สวมเกราะสีทองอร่ามนั่งอยู่บนหลังอาชาสีดำสนิทก้าวเท้าออกมาด้านหน้าของทหารทุกคนเผยให้เห็นความกล้าหาญและความสง่างามในเวลาที่นั่งอยู่บนหลังม้าประหนึ่งเทพสงครามที่กำลังนำทัพจบบท ตอนที่ 53 สงครามตัดสินทหารของทั้งสองแคว้นกำลังยืนเผชิญหน้ากันอยู่สองฝั่ง ผู้นำของทั้งสองฝ่ายก้าวออกมาด้านหน้าของกองทัพของตนเอง หมิงเหอหลิง ไท่จื่อแห่งแคว้นหมิงบุรุษท่าทางองอาจสง่างามที่นั่งอยู่บนหลังของอาชาก้าวออกมาด้านหน้าของทหารทั้งหมด ไม่ว่าผู้ใดเมื่อได้รูปลักษณ์แม้จะเป็นครั้งแรกก็สามารถสัมผัสได้ว่าร่างกายของบุรุษผู้นี้กำลังแผ่ออร่าแห่งการปกครองออกมาอย่างเต็มเปี่ยม ทางด้านของแคว้นหลิวผู้ที่ก้าวนำหน้า คือบุรุษวัยประมาณ 20 กลางๆเขาเป็นชายที่มีร่างกายกำยำสวมใส่เกราะเหล็กสีเงินที่มีลวดลายของพยัคฆ์อยู่บนชุดเกราะใบหน้านั้นที่แสนจะเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และหยิ่งยโสชายผู้นี้คือไท่จื่อแห่งแคว้นหลิว หลิวหวังจิงพวกเขาทั้งสองคนรู้จักหน้าตาและฐานะของอีกฝ่ายดีอยู่แล้ว ข้าไม่คิดเลยว่าศึกครั้งนี้ไท่จื่อของแคว้นหมิงจะออกหน้าเองเช่นนี้ หลิวหวังจิงที่อยู่อีกฝั่งของสนามรบได้ตะโกนด้วยเสียงดังลั่น หมิงเหอหลิงที่อยู่บนหลังของอาชายังคงแสดงท่าทางสงบนิ่งไปสักพักก่อนที่จะกล่าวกลับไปด้วยเสียงเรียบเฉย นี่เป็นศึกแรกของข้าท่านช่วยถอยให้ข้าหน่อยไม่ได้หรืออย่างไร หลิวหวังจิงที่อยู่อีกฝั่งของสนามรบเมื่อได้ยินเช่นนั้นเขาก็เปล่งเสียงหัวเราะอันน่ารังเกียจออกมา พูดเล่นอย่างนั้นหรือเหอหลิง ตอนนี้พวกเจ้าคงจะทนอยู่ได้อีกไม่นานด้วยเสบียงเพียงแค่นั้นแล้วเหตุใดข้าต้องถอยด้วย หลิวหวังจิงกล่าวออกมาอย่างไหลลื่นและดูจะภูมิใจกับชัยชนะของตนเองที่สามารถเผาเสบียงของแคว้นหมิงได้ เอาเช่นนี้อย่างไรพวกเรามาลองสู้กันสักครั้งถ้าเจ้าตัดคอข้าได้ศึกนี้แคว้นหมิงของพวกเจ้าอาจจะชนะก็ได้หลิวหวังจิงยื่นโอกาสให้กับอีกฝ่ายสำหรับมันแล้วตอนนี้คงคิดว่าแคว้นหมิงอยู่ในกำมือก็เพียงเท่านั้น หมิงเหอหลิงที่นั่งอยู่บนหลังของอาชาเขาไม่แสดงท่าทางอันใดออกมาเลยก่อนจะตอบกลับไปได้ข้ารับคำท้าของท่านไท่จื่อของทั้งสองแคว้นควบอาชาคู่ใจมุ่งตรงออกมาเผชิญหน้ากันตรงกลางของสนามรบหมิงเหอหลิงและหลิวหวังจิงลงจากหลังของอาชาทั้งสองชักกระบี่คู่กายของตนเองออกมาจากฝักกระบี่ที่เหน็บอยู่ที่เอวกระบี่สีทองในมือของหมิงเหอหลิงคืออาวุธวิญญาณที่มีชื่อว่ากระบี่ผ่าสวรรค์ โดยกระบี่เล่มนี้เป็นอาวุธวิญญาณที่มีทักษะสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีดำสลักเอาไว้อยู่มันคือสมบัติชิ้นหนึ่งที่ถูกส่งต่อกันมาของราชวงศ์หมิง ครั้งแรกที่สร้างกระบี่เล่มนี้ขึ้นมามันต้องใช้ผู้ฝึกตนสายวิถีอักขระมากถึง10คนกว่าจะสามารถผนึกทักษะของสัตว์อสูรวิญญาณระดับสีดำลงไปได้ เมื่อกระบี่ผ่าสวรรค์มาอยู่ในมือของหมิงเหอหลิงมันช่วยให้ความสง่างามของเขาเพิ่มมากขึ้นไปอีกหลิวหวังจิงเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนเขาได้ใช้กระบี่สีเงินของตนเองพุ่งเข้าใส่หมิงเหอหลิงอย่างรวดเร็ว อีกฝ่ายก็เป็นผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับอย่างรู้เหมือนกันเหอหลิงที่โดนกระบี่ของอีกฝ่ายพุ่งเข้าใส่ตนเขาก็ใช้กระบี่สีทองในมือของตนเองตั้งรับแล้วก็โต้ตอบกลับไปในเวลาเดียวกันแคร้ง แคร้ง แคร้งกระบี่ของทั้งสองปะทะกันเกิดเสียงดังลั่นไปทั่วทั้งสนามรบเหล่าทหารของทั้งสองฝ่ายยืนมองผู้นำของตนเองฟาดฟันกันอย่างเงียบสนิท เพลงกระบี่ทั้งสองฝ่ายที่แลกกันอยู่มาประมาณ10กระบวนท่าเพลงกระบี่ของพวกเขาทั้งถึงว่าสูสีแต่กระนั้นความจริงที่หลิวหวังจิงอายุมากกว่าหมิงเหอหลิงเกิน5ปีนั้นเป็นความจริง เมื่อเปรียบเทียบกันตามอายุแล้วหมิงเหอหลิงถือว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์ที่แท้จริงในขณะที่กำลังแลกกระบี่อยู่นั้นเองหมิงเหอหลิงก็ได้โอกาสที่ตนเองจะแสดงทักษะกระบี่ราชันออกมา ทักษะกระบี่ราชันกระบวนท่าที่สองคมหอกราชัน สิ้นเสียงของเหอหลิงกระบี่สีทองในมือของเหอหลิงก็มีความเร็วที่เปลี่ยนไปปลายกระบี่สีทองพุ่งตรงเข้าไปที่ร่างกายของหลิวหวังจิงถึง5ครั้งในเวลาเพียงพริบตาเดียว นี่มัน หลิวหวังจิงร้องอุทานออกมาด้วยความตื่นตระหนกเพียงพริบตาครั้งเดียวร่างกายของเขาก็ได้เกิดบาดแผลขึ้นมาถึง5จุดนั้นคือแขนซ้ายและขวาขาซ้ายและขวาและกลางหน้าอกหลิวเหอหลิงผงถอยกลับไปหลายก้าว โลหิตที่ไหลออกมาจากบาดแผลที่แขนและขาทั้งสองข้างถือว่าหนักหนาเอาการแต่บาดแผลตรงกลางหน้าอกไม่เท่าไหร่เพราะมีเกราะเหล็กป้องกันอยู่นี่เจ้าทำได้อย่างไรหลิวหวังจิงถามด้วยความประหลาดใจ เขาก็เป็นผู้ฝึกตนระดับใกล้เคียงกับหมิงเหอหลิงเหตุใดเขาถึงมองไม่เห็นกระบี่ของอีกฝ่ายละเมื่อครู่ทักษะที่สองของกระบี่ราชันของเหอหลิงที่มีชื่อว่าหอกราชันมันคือการเพิ่มความเร็วให้กับกระบี่ชั่วพริบตา เหอหลิงสามารถทิ่มแทงได้สูงสุดถึง5ครั้งในพริบตาเดียวหมิงเหอหลิงสงบนิ่งเขายกกระบี่ของตนเองขึ้นมาแล้วชี้ตรงไปที่หน้าของหลิวหวังจิงก่อนจะกล่าวอย่างเรียบเฉย ข้าไม่อยากฆ่าท่านให้สองแคว้นมีเรื่องบาดหมางกันมากไปกว่านี้ท่านสั่งถอยทัพเถอะ เหอหลิงรู้ถึงผลที่จะตามมาถ้าเขาสังหารไท่จื่อของแคว้นหมิงด้วยดาบของตนเองความแค้นของทั้งสองแคว้นจะยิ่งเพิ่มขึ้นจนเรียกได้ว่าอีก100 ปีก็คงไม่จบลง ทว่าหลิวหวังจิงได้ยกยิ้มที่มุมปากอันเจ้าเล่ห์ สังหารงั้นหรือบ้าหรืออย่างไร ทันใดนั้นเองหมิงเหอหลิงที่กำลังได้เปรียบก็รู้สึกถึงบางอย่างด้านในร่างกายของเขาพลังวิญญาณกำลังปั่นป่วนจนต้องกระอักโลหิตสีแดงออกมาเป็นจำนวนมาก อะไรกันจบตอน ตอนที่54ทักษะ5พิษปั่นป่วนโลหิตสีแดงสดได้กระอักออกมาจากปากของหมิงเหอหลิงอย่างเป็นปริศนาพลังวิญญาณภายในร่างกายของเขากำลังปั่นป่วนเป็นอย่างมากถึงขณะที่เขาทั้งสองข้างลงไปทรุดอยู่กับพื้น ใบหน้าของหมิงเหอหลิงเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกเขาประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นยามแรกที่เขากับหลิวหวังจิงแลกกระบี่กันเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้โดนคมกระบี่ของอีกฝ่ายเลยสักครั้งแล้วเหตุใดเขาถึงบาดเจ็บได้ หมิงเหอหลิงที่กำลังคุกเข่าอยู่ได้ใช้สมองทั้งหมดของตนเองตรองดูถึงความเป็นไปได้หรือว่า เหอหลิงอุทานออกมาราวกับนึกบางอย่างออกเมื่อเห็นปฏิกิริยาของหมิงเหอหลิงที่แสดงใบหน้าอันตื่นตระหนกออกมาหลิวหวังจิงก็ยกยิ้มอันเจ้าเล่ห์ใช่แล้วทักษะห้าพิษปั่นป่วน ทักษะห้าพิษปั่นป่วนเป็นทักษะที่จะส่งผ่านพิษไปตามวัตถุต่างๆมันจัดเป็นทักษะระดับสีม่วงเพราะว่าการจะรับมือกับผู้ที่ฝึกฝนทักษะพิษชนิดนี้จำเป็นต้องไม่โดนหรือเข้าใกล้ผู้ที่ใช้ทักษะนี้เลยหมิงเหอหลิงตระหนักได้ว่าเขาปะทะกระบี่กับหลิวหวังจิงหลายครั้งอีกฝ่ายคงจะส่งผ่านพิษมาทางกระบี่เป็นแน่ ที่เหอหลิงไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะใช้วิธีนี้เพราะว่าทักษะห้าพิษปั่นป่วนเป็นทักษะที่ไม่น่าจะมีผู้เรียนรู้อยู่แล้วภายในใต้ล่าท่านเหตุใดท่านถึงเหตุใดข้าถึงมีมันงั้นหรือ เจ้าดูจากทักษะนี้แล้วเจ้าก็น่าจะรู้นะว่าอาจารย์ของข้าเป็นผู้ใดหลิวหวังจิงกล่าวออกมาอย่างหยิ่งยโสอย่างบอกนะว่ามู่ซาหลิวงั้นหรือ หมิงเหอหลิงกล่าวออกมาอย่างแทบจะไม่ต้องคิดเลยสักนิดมีผู้เดียวที่รู้เกี่ยวกับทักษะพิษทั่วทั้งใต้หล้าหนึ่งใน8ราชัน5ขุนเขา4สมุทรจอมมารพิษมู่ซาหลิวผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับเซียน ทั่วทั้งห้าแคว้นสี่สมุทรมีผู้ที่ถูกยกย่องว่าเป็น8ราชัน5ขุนเขาอยู่8คนโดยพวกเขามีระดับพลังวิญญาณอยู่ในระดับเซียนยอดฝีมือแต่ละคนก็ต่างถนัดสายวิถีแห่งการฝึกตนไปคนละอย่าง มู่ซาหลิวก็เป็นหนึ่งในนั้นเขาคือจอมมารพิษที่ทุกคนเกรงกลัวถ้าหลิวหวังจริงผู้นี้เรียนทักษะห้าพิษปั่นป่วนมาจากมู่ซาหลิวผู้นั้นก็ไม่แปลกเลยเจ้าพลาดแล้วเหอหลิง หลิวหวังจิงกล่าวย่อออกมาแม่ทัพใหญ่เว่ยที่อยู่ไกลๆก็ถึงกับกัดฟันแน่นภายในใจของเขาตอนนี้เปรียบดังกองเพลิงที่กำลังลุกไหม้ บัดนี้ภายในใจของเขาพุ่งเข้าไปช่วยไท่จือเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเขากระทำเช่นนั้นจริงๆคนแคว้นหลิวคงจะหัวเราะไท่จือของพวกเขาว่าเป็นคนขาดขลาว และแม่ทัพใหญ่เว่ยก็รู้ใจจริงของไท่จือของตนดีว่าคงจะไม่อยากให้ตนยื่นมือเข้าไปช่วยท่านแม่ทัพใหญ่เช่นนี้จะเอายังไงดีขอรับรองแม่ทัพใหญ่ที่ขี่อาชาอยู่ข้างกายได้ถามขึ้นด้วยความตระหนกรอไปก่อนหมิงเว่ยกัดฟันตอบกลับไปแต่ว่ารอไปก่อนไท่จือยังไม่มีคำสั่ง หมิงเหอหลิงที่นั่งคุกเข่าอยู่กลางสนามรบเขากระอักโลหิตออกมาอีกครั้งด้วยความเจ็บปวดตอนนี้ทักษะห้าพิษปั่นป่วนมันเริ่มทำร้ายร่างกายของเขามากขึ้นคราวนี้แหละเจ้าได้ตายแน่หมิงเหอหลิง หลิวหวังจิงกล่าวออกมาพร้อมกับก้าวเท้าเข้าไปหาเหอหลิงที่คุกเข่าอยู่กับพื้นอย่างช้าๆเพื่อหวังจะปิดชีวิต ในขณะที่คิดว่าตนเองกำลังจะได้รับชัยชนะหลิวหวังจิงไม่สังเกตเลยว่าเหอหลิงแม้จะถูกพิษไปเขายังคงสงบนิ่งเพื่อรอจังหวะนี้อยู่นิ้วมือทั้งห้าของหมิงเหอหลิงจับด้ามกระบี่สีทองในมือแน่น ก่อนที่คมกระบี่สีทองจะแผ่ออร่าพลังวิญญาณมหาศาลออกมาทักษะกระบี่ราชันกระบวนท่าที่ห้ากระบี่ตัดราชัน เหอหลิงได้ตวัดกระบี่สีทองในมือของตนเองออกไปอย่างสุดแรงคลื่นดาบพลังวิญญาณสีทองพุ่งออกจากกระบี่ตรงเข้าไปใส่ร่างของหลิวหวังจิงที่ก้าวเข้ามาด้านหน้าฉึบ คลื่นกระบี่พลังวิญญาณได้ฟันเข้ากลางร่างของหลิวหวังจิงเกิดเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ โลหิตสีแดงสดกระจายออกมาเป็นจำนวนมากเพียงแค่การโจมตีเพียงครั้งเดียวบัดนี้สติของไท่จื่อแห่งแคว้นหลิวก็ได้หลุดหายออกไปจากร่างเรียบร้อยแล้ว หลังจากการปล่อยการโจมตีนั้นไปหมิงเหอหลิงก็ถึงกับกระอักเลือดออกมาอีกครั้งทักษะกระบี่ราชันกระบวนท่าที่5มันใช้พลังวิญญาณมากเกินไปสำหรับเขาในตอนนี้ในร่างกายที่ปกติต่อหนึ่ง วันเหอหลิงสามารถใช้มันได้เพียง2 ครั้งเท่านั้นแล้วยิ่งบัดนี้ร่างกายโดนพิษเข้าไปการใช้มันเพียงครั้งเดียวก็ทำให้พิษกำเริบขึ้นอีกครั้งไท่จื่อ ทหารของแคว้นหลิวตะโกนดังลั่นพร้อมกับพวกมันเรียกควบอาชาเข้าประจันบานทันทีแม่ทัพใหญ่หมิงเว่ยที่เห็นเช่นนั้นไม่รอช้าเขาได้ชักกระบี่ที่เอวของตนเองออกมาแล้วกล่าวอย่างดังลั่นปกป้องไท่จื่อ ทหารทั้งสองแคว้นพุ่งตรงเข้าไปเพื่อเข้าปะทะกันทันที ตอนนี้หมิงเหอหลิงกำลังบาดเจ็บอาชาคู่กายของเขามันได้พุ่งเข้ามาใช้ปากจับชายเสื้อของนายแล้วโยนขึ้นมาที่หลังของมันทันที อาชาตัวนั้นได้พาร่างของหมิงเหอหลิงวิ่งผ่านฝูงคนเพื่อออกจากสนามรบไป ในขณะที่ทหารร่วมแสนนายกำลังปะทะกันอยู่กลางสมรภูมิอันดุเดือดในการนำทัพของแม่ทัพใหญ่หมิงเว่ย ยามแรกเขาจะมาพาตัวไท่จื่อกลับไปพักรักษาตัวแต่ว่าอาชาตัวนั้นได้พาร่างขององค์ไท่จื่อวิ่งหายไปจากสายตาเรียบร้อยแล้วท่ามกลางสมรภูมิที่มีทหารอยู่มากกว่า100,000 การจะหาไท่จื่อคนเดียวที่วิ่งหายไปในฝูงคนมันทำได้ยากเย็นจบตอน